เป็นข่าวดีครับของวันนี้เป็นข่าวที่มีคนทำให้เรารู้สึกดีใจ มาช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายลงได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเก่ง ของท่านนายแพทย์สองท่านด้วยกันของชาวไทยเนี่ยแหละครับที่ทำให้โลกยอมรับ และให้เกียรติจนพวกเราชาวไทยก็รู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยนั่นก็คือการที่ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะครับได้รับรางวัลดร.ลีจองวุก จากการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แล้วก็รณรงค์อย่างมุ่งมั่นมานานมากครับ โอ้จนผลงานนั้นมีขึ้นมาเชิงประจักษ์เลยทีเดียวเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศนานาประเทศนี้ก็ชื่นชมมากนะครับจึงพิจารณามอบรางวัลให้อย่างไม่มีข้อกังขาใดๆเลยแหมนี่ก็คือข่าวที่เป็นเกียรติยศของคนไทยท่านหนึ่งเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งครับที่อยู่ในภาพนี้ก็คือนายแพทย์ไพศาลร่วมพิบูลสุขท่านเป็นจักษุแพทย์ด้านจอประสาทตา โรงพยาบาลราชวิถีนะครับคุณหมอไพศาลเนี่ยได้รับรางวัลซาซากาวะ Health Prize จากการที่ท่านได้พัฒนาวิธีการคัดกรองเบาหวานเข้าจอประสาท ซึ่งนำไปสู่ความสามารถที่ทำให้ยารักษาเบาหวานเข้าถึงจอประสาทได้แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถทำให้ตาของคนเนี่ยอาจจะถึงภาวะตาบอดได้ทีนี้เมื่อยารักษาเบาหวานเข้าถึงจอประสาทได้ผลงานคุณหมอนี้ก็เลยช่วยส่งผลให้ผู้ป่วยที่ตาบอดหรือตาจะบอดเนี่ยเนื่องจากภาวะเบาหวานเข้าจอประสาทตาของเรานั้นลดลงอย่างมากเลยทีเดียวเป็นโชคดีของประเทศไทยและโชคดีของโลกเพราะฉะนั้นความสำเร็จนี้เป็นที่ยอมรับระดับโลกท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยขอแสดงความชื่นชมและยินดีต่อบุคลากรทางการแพทย์ไทยทั้งสองท่านนี้นะครับและท่านนายกก็ได้ขอบคุณทั้งสองที่ทุ่มเททำงานเพื่อให้ชีวิตคนไทยนั้นดีขึ้นรวมไปถึง สาธารณสุขไทยด้วยเลยครับตอนนี้เรียกว่าไทยนั้นโอ้โหมีดีหลายอย่างนะตั้งแต่วิกฤตการระบาดโควิดนั้นบุคลากรทางการแพทย์ไทยรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและระบบของสาธารณสุขไทยนั้น ยืนหนึ่งถึงความเก่งความสามารถความอดทนมีประสิทธิภาพจนทั้งโลกเขาให้การยอมรับนะครับว่าไทยเรานั้นมีระดับมาตรฐานอันดับต้นๆของโลกเลย